สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเก็บตกกับนีน่ากุณดานะคะ วันนี้เราจะออกสตาร์ทกันด้วยภาพที่หวาดเสียว ซึ่งจะต้องใช้วิจารณญาณในการชมเป็นอย่างยิ่งจะหวาดเสียวขนาดไหนและทำไมต้องไปชมค่ะ
พิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพวัดช่างเหล็กตลิ่งชันเขาเนี่ย อุ้ย ไม่บอกชื่อรุ่นหรอกนะจ๊ะ เพราะว่ามันเสียวเหียวไส้อะไรจะขนาดนี้ครับคุณผู้ชม โดสิครับ ร่างทรงเนี่ยคีบถ่านร้อนๆอุ้ยอาจารย์ใส่ปากเคี้ยวกรวมกรวมแล้วก็เอาดาบครับ อีดาบเนี่ยแหละเฉือนลิ้นตัวเองเหมือนพวกร่างทรงที่ภูเก็ตยังไงอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ และเพื่อพิสูจน์ความเหนียวให้จังหนับ ก็เอาเลยครับ เอาดาบมาฟันคุณพี่ที่กล้าท้าพิสูจน์จึกจึกจึกเอ้ยกดแล้วกดเล่าเป็นยังไงล่ะ อุ้ยดูสิโกโซบิกไปกันใหญ่แล้วล่ะจ้า
โอ้ยบอกแล้วใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าหวาดเสียวจริงๆค่ะ แต่เอาอย่างนี้เรามาพักอารมณ์กันสักนิดนะคะ ด้วยเก็บตกเรื่องราวเกี่ยวกับน้องหมูแหมน่ารักมากๆไปชมเลยค่ะ
ตายแล้ว แม่หมูมันโผล่มาได้ยังไงคะเนี่ยช่วยกันจับหน่อยจ้า โอ้โหเดินเล่นที่ไหนไม่เดินด้านมาเดินดุกๆอยู่กลางถนนแถวแถวหน้ามอราชภัฏนครสวรรค์ในตอนเช้าชั่วโมงเร่งด่วนเมื่อวันก่อน งานนี้เดือดร้อนคุณตำรวจจราจรอีกแล้วล่ะค่ะ ถามไปถามมาก็รู้ว่าเป็นแม่หมูที่เลี้ยงอยู่ในวัดละแวกนั้นนั่นแหละ โอ้โห กว่าจะไล่ตอนกลับเข้าวัดได้เนี่ย เล่นเอาเหงื่อซกกันเลยนะจ๊ะ เน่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 อุตส่าห์วิ่งไล่จับกันตั้งนาน สุดท้ายก็มานอนแช่น้ำสบายอุราอยู่ริมฟุตบาทนี่เอง ร้อนละสิท่าตัวเอง
อ้าวอย่างน้อยเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีนะคะ จากเรื่องของน้องหมูตอนนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของน้องหมาค่ะ แต่ว่าน่ารักเหมือนกันเลยนะคะ ไปชมเลยค่ะ
ร้านอาหารร้านแตนของเมืองอุทัยร้านเนี้ยรสชาติอาหารเขาก็ว่าเยี่ยมแล้วนะคะ แต่ว่าบริการเนี่ยสิโอ้ยยอดเยี่ยมกระเทียมดองยิ่งกว่าอีกค่ะคุณอ้าวตุ้งหนิง บริการแขกในร้านสิจ้าลูกอาจุฮุฮุยตรงหนิง นี่มันน้องหมานี่คะคุณ แน่ๆรู้จักคาบหนังสือพิมพ์เอาใจลูกค้าซะด้วยนะจ๊ะแสนรู้นะคะเนี่ย มันรู้ด้วยนะคะว่าลูกค้าผู้ชายชอบอ่านหนังสือพิมพ์ ก็เลยคาบไปให้แต่ลูกค้าผู้ชาย ตรงหนิงจ๊ะเช็คบิลโต๊ะนั้นด้วยสิจ๊ะได้เลยค่ะเจ้านายค่ะ
แหมนอกจากน่ารักแล้วก็ยังแสนรู้อีกด้วยนะคะ ส่วนคำคมที่มีคำว่าแม่วันนี้คุณผู้ชมคะมีอยู่ว่าจะกินจะดื่มจะเที่ยวที่ไหน อย่าลืมนึกถึงใจคนเป็นแม่นะคะ ส่งมาจากคุณเกริกเกียรติมนวิเศษจังหวัดนครพนมค่ะ และช่วงหน้านะคะ เช่นเคยค่ะสีสันบันเทิงรอคุณผู้ชมอยู่ และห้ามลืมเด็ดขาดคุณผู้ชมคะชวนคุณแม่ไปออกกำลังด้วย คุณแม่จะได้แข็งแรงอยู่กับเรานานๆแบบนี้เลยค่ะ 1 2 3
เก็บตกกันแล้วค่ะ สำหรับคนสูงสำหรับคนเตี้ยสำหรับคนตัวใหญ่สำหรับคนตัวเล็กคนใกล้ชิดครอบครัว คนที่จากบ้านมาไกลคนรักอิสระหรือคนอยู่ในกรอบเชื่อเรื่องลี้ลับเชื่อหลักวิทยาศาสตร์คนที่ชอบบริจาคคนที่ชอบแบ่งปันสำหรับคนรักแม่ สำหรับคนรักพ่อ คนที่โปร่งใส คนที่ลึกลับ สำหรับคนรักสันโดษสำหรับคนรักเพื่อนพ้อง คนที่ล้มแล้วลุกคนที่ไม่ย่อท้อ คนที่รับผิดชอบสังคมคนที่ห่วงใยครอบครัว คนรู้จักให้คนรู้จักรับ คนกล้าที่จะพูดคนยอมที่จะฟัง คิดแบบทุนนิยมหรือคิดแบบพอเพียงคนที่ยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำหรับคนทางเหนือ และพี่น้องทางใต้ สำหรับพวกเราคนไทย สำหรับทุกรอยยิ้ม สำหรับทุกคน
ไปให้ถึงเป้าหมายความสวยของผู้หญิงด้วยวิถีฟิตเน่ วิถีฟิตเน่ ทางสู่ความสำเร็จของผู้หญิงวันนี้
ยาแคปซูลสมุนไพรตราฟิตเน่ ยาแผนโบราณเป็นยาระบายเมื่อมีอาการท้องผูก
บางอย่างแรงไป แรงพอดีดีกว่าค่ะ อย่างเชนไรท์อควาสูตร PSD มีฤทธิ์ฆ่ายุงสลายตัวเร็วหลังฉีดแทบไม่เป็นพิษต่อคน
ปลอดภัย
เชนไรท์อควาไร้กลิ่นแรงพอดี
ป้องกันขนาดไหนยังเกิดกันได้แผลถลอกเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยบรรเทาด้วยแซมบักไม่แสบร้อนไม่ระคายเคืองผิวแซมบัก
ตามให้ทันกับศิลปะแห่งดีไซน์ interior ฟังก์ชัน และเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด พบกับ Masterpiece แห่งความสมบูรณ์แบบ BMW Series 5 Generation ใหม่ 25 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ทดลองขับได้ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW ทั่วประเทศ
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ BEC t e r o กับบทบาทใหม่ของกนิษฐ์สารสินในเกมโชว์ที่ขอท้าคุณผู้ชมทางบ้าน
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4 ครับ
ร่วมทดสอบคำถามในหนังสือเรียนชั้นป .1 ถึงป .4
ฟันน้ำนมมีกี่ซี่
ไม่มั่นใจเลย
แล้วมาดูกันว่าคุณจะฉลาดกว่าเด็กป .4 หรือเปล่า
นี่หมายความว่าถ้ามีอนุบาลก็จะเลือกพี่มันแย่
พี่แพ้ป.4
ต้องพิสูจน์ด้วยตาคุณเองที่โครงการ Land and House โทร 1198
สวัสดีค่ะ วันนี้อยากเห็นแฟนๆสีสันบันเทิงออกไปรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญกันอย่างพร้อมเพรียง อยากประทับใจจริงๆเลยค่ะ กับความสามัคคีของคนไทย และคนวงการบันเทิงของเราก็ต่างพร้อมใจกันหยุดงานชั่วคราว เพื่อไปใช้สิทธิ์กันอย่างเต็มที่ด้วย แหมก็บอกแล้วว่าเรื่องความสามัคคีเนี่ย คนวงการบันเทิงไม่ยอมน้อยหน้าใครอยู่แล้วค่ะ
ก็ถือเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับที่จะต้องทำอย่างพี่เบิร์ตมาแต่เช้าเนี่ยนะครับเราจะมีกี่ฝ่าย10 ฝ่ายก็ได้ครับ12 13 ฝ่ายก็ได้แต่เรามีพ่อองค์เดียวกันนะครับแล้วก็เรามีแผ่นดินแผ่นดินเดียวแล้วลูกหลานเราก็จะต้องอยู่กันต่อไปนะครับเรามาช่วยกันทำให้บ้านเมืองเราน่าอยู่ดีกว่า
สังคมสุขสดใสคือกิจวัตรอันพึงกระทำเขาได้เลือกคุณแล้วก็อย่าให้คน
อย่างเดียวที่เราอยากได้คือความสามัคคีที่เหลืออยู่คนไทยเก่งทุกเรื่องแล้วมันเหมือนเลือกดวงชะตาตัวเองละตอนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
บ้านเมืองอยู่ในยุคที่คนใฝ่หาประชาธิปไตยสังคมสุขสดใสคือกิจวัตรอันพึงกระทำเขาได้เลือกคุณแล้วก็อย่าให้คนเลือกต้องชอบช้ำ
การออกเสียงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของเราเลยดาราในกองถ่ายก็คืออยากจะมาใช้สิทธิ์กันเพราะแอนก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้ลงประชามติรัฐเลือกตั้งรัฐธรรมนูญอะไรเงี้ยเราก็เนอะไม่คิดว่า generation เรายุคเราจะได้เจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เคยโดนพาดพิงว่าเป็นตัวการที่ทำให้น้ำเสียงของสาวหยาดทิพย์แหบแห้งจนน้ำตานองในห้องอัดเพลง โครงการอยากบอกต้องออกเทป The Album วันนี้สีสันบันเทิงจะพาไปดูต้นตอสาเหตุที่สาวหยาดอ้างถึง ซึ่งก็เคลียร์กันได้ทันที เพราะได้ยินเธอแผ่เสียงตะโกนเข้าฉากละครเล่กุหลาบสนั่นหวั่นไหวตั้งแต่ทีมงานยังเดินไม่ถึงกองถ่าย กับบทของพิงค์นางแบบเปรี้ยวซ่า ซึ่งต้องขุดพลังงานและพลังเสียงในตัวทั้งหมดออกมาแสดง เพื่อให้สมบทบาทที่สุดค่ะ
อะไรกันอีกแล้วโอ้ เจ็บปวดหัว
ก็เรื่องนี้ก็จะร้ายติดมาจากเรื่องโน้นนิดนึง แต่ว่าเรื่องนี้พี่ตาก็ไม่เบาไม่ใช่หรอ ร้ายเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ร้ายแรงมากตามภาษาผู้ชายครับ แต่นี่
ผู้ชายตัวจริงอย่างตาค่ะ
แล้วเรื่องนี้ไม่หน่อมแนมใช่ไหม
ไม่หน่อมแนม
ในเรื่องจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำอะไรไม่ดีก็จะต้องแบบล้างแค้นซีนอารมณ์มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องนี้เนี่ยหยิบน้องหยาดขึ้นมาเพื่อให้เปลี่ยน character อีกครั้งหนึ่งโตขึ้นสุขุมนุ่มลึกยิ่งขึ้น เป็นการท้าทายด้วยที่น้องจะโตขึ้นอีก step หนึ่งละนะคะ ฝากด้วย
เข้าฉากเป็นตัวละครสองตัวพร้อมกันครั้งแรกในชีวิตวันนี้ นางเอกเอวบางร่างน้อยแพทณปภา ขอสู้กับฉากยากด้วยการให้หนุ่มออมตากล้องหวานใจ จดรายละเอียดและให้คะแนนตัวเองเต็มที่ในกองถ่ายกิ่งแก้วกาฝาก โดยเป็นทั้งตัวแก้วเกตและกิ่งกนก คู่กับเอสวรริศงานนี้มีพี่ใหญ่ภาวตรีปอทฤษฎีที่ตีบทแบบนี้แตกดังกระฉูดมาแล้ว มาร่วมคอมเมนต์สาวแพทให้แฟนๆสีสันบันเทิงฟัง โดยเฉพาะเลยค่ะ
น้องแพทเขาเก่งอยู่แล้วครับ ผมก็จะบอกเขาแค่ว่า แพทจะเหนื่อยกว่าทุกคนในกองอะครับ ก็แค่นั้นให้ทำใจไว้เลย
ยากค่ะ ยากเหลือเกิน ถ้าเป็นแก้วก็คือเป็นแก้วไปก่อนทั้งวัน บางทีอาจจะสลับกันก็คือแก้วแต่เป็นในคราบของกิ่ง เพราะเขามีการสลับตัวกันเขามีการปลอมตัวกันจะต้องแบบ อดทน
และข่าวนี้ก็เป็นข่าวด่วนที่ทำให้ตกใจกันอีกครั้ง พระเอกสุดหล่อสมาร์ทกฤษดา เจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ และมาเปิดใจกับสีสันบันเทิงที่เดียวค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันดีกว่า
ไทลีนอลสามแผงก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ปวดหัวแทนหนุ่มสมาร์ทจริงๆ ก็ต้องยืนโดดเดี่ยวกลางสงครามความรักในฐานะพ่อคนซะด้วย พอล่าสุดสองสาวข้างตัวทั้งพลอยเชอร์มานทั้งแอฟทักษะออน ดันท้องขึ้นมาพร้อมกันทำเอาเจ้าตัวหาทางออกไม่ได้ ต้องมาเปิดใจกับสีสันบันเทิงนี่แหละค่ะ
มันเป็นการเข้าใจผิดฮะเขาคือว่าด้วยโชคชะตาหรืออะไรไม่รู้เราส่งโทรเลขไปบอกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ย ผู้หญิงคนนี้หนีมาอยู่กับเราที่นี่ลงมารับตัวแต่เพื่อนก็เมาไม่ได้จดหมายมันจะชุลมุนผิดคู่ครับ
ไปลุ้นกันว่าหนุ่มสมาร์ทจะหาทางออกกับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อเพื่อนรักอย่างชายชาตโยดมรู้เรื่องเข้า ห้ามพลาดเมื่อดอกรักบานจันทร์อังคารนี้ค่ะ
ปิกบ้านไปไหม
ตอนนี้ก่อนหมดเวลาอยากมีข่าวดีมาอัปเดตกันหน่อย คุณผู้ชมเตรียมตัวไปเที่ยวเกาหลีกับโลมเจนจุนวุฒิกันถึงไหนแล้วคะ วันนี้อยากจะมาบอกใบ้คำถามล่าสุด พรุ่งนี้เข้าไปเล่นเกม TV3 Star Party with ThaiFly.com in Korea 2007 หามาสคอต Mr. T3 พูดคำว่าฮันยองอาเซโยที่แปลว่าสวัสดีว่ามีกี่ตัว เอ๊ะรู้สึกว่าจะ3ตัวนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เข้าไปตอบคำถามที่ www.thaitv3.com แล้วเตรียมตัวเก็บกระเป๋าไปเที่ยวเกาหลีฟรีได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปเที่ยวย้อนยุคที่หมู่บ้านปักษากับสร้อยแสงใจกันก่อนดีกว่า วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากเซฟานีชอ สวัสดีค่ะ